ต่อไม้นะครับสักครู่สายเข้า เดี๋ยวเราไป ซอยโพแก้วนะเลยจี ต่อจาก อี พี แรกนะ อี พี แรกเมื่อสักครู่เราวิ่งมา ย่าน ลาดพร้าวนะครับ โรงพยาบาลเวชธานี ย่านแฮปปี้แลนด์ย่านมบางกะปิ ตอนนี้ก็จะ
กำลังไป ซอยโพแก้วนะครับ ไปเติมแก๊สนะครับที ให้ดูบรรยากาศเช้าวันเสาร์นะครับ ถนนก็โล่งนะตอนแรกนึกว่าจะติดนะครับไม่ติด โล่งดีนะครับ ปกติแล้วรถจะติดมากนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนวมินทร์นะครับถนนนวมินทร์ที่วิ่งไปกมแปดวิ่งไปสวนสยาม วิ่งไปปัฐวิกรณ์นะครับ เส้นที่รถติดมากๆหมู่บ้านเยอะนะครับ ปัจจุบันก็มีคอนโดขึ้นเยอะ ตรงนี้นวมินทร์เจ็ดห้า ต้องมีตลาดนะครับ ตลาด ตรงหมู่บ้านเก่าๆก็มีเยอะนวมินทร์เจ็ดห้ามีรถเร่ขายผักด้วย นวมินทร์เจ็ดเจ็ด ครับเดี๋ยวเราชิดซ้าย เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าตรง ซอยโพแก้วนะครับ ซ้ายไปก่อนนะครับ อ้าวรถติดอีกแล้ว สันติอโศกขวามือเราไปทางเรียกว่าสันติอโศก นวมินทร์สี่สิบหกฝั่งนู้นครับเป็นซีนี่สันติอโศกตรง ตรงข้ามเยื้องๆนวมินทร์เจ็ดเก้ามีป้ายบอกว่าไปสันติอโศก ของพลตรีจำลองนะครับ สมัยนั้นรุ่งเรือง เนี่ยซีนี่ไหมครับ ชุมชนสันติอโศก นี่ก็ลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดข้างหน้า เอฟ ซี ลาดพร้าวแปดสิบสาม มีป้ายบอกชัดเจนว่าห้ามจักรยานยนต์วิ่งบนทางเท้า ถ้าฝ่าฝืนปรับปรับหนักเลยนะ ห้าพัน บาท ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆ ก็ถึง ข้างหน้าจะมีสะพานลอยที่เราจะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเข้าไปก็จะเป็นปั๊ม ปั๊ม เอ็น จี วี นะครับ แอล พี จี ด้วย เอ็น จี วี ด้วยนะครับ แล้วก็ เติมสองอย่างนะครับ บางคนใช้ ปั๊ม เอ็น จี วี บางคนใช้ แอล พี จี นะครับ รถแท็กซี่เยอะนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์ค่อนข้าง เห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์ก็ช้า เดี๋ยวเข้าซอยนวมินทร์เก้าห้า เราเลี้ยวเข้าลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งหรือซอยโพแก้ว เลยนะมินทร์เก้าห้ามานะครับ อย่างนี้นะครับ ไฟเขียว เลี้ยวแล้วนะครับ เอฟ ซี จะไปเติมแก๊สด้วยกันนะครับ ก็ชิดซ้ายประมาณวิ่งไปประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็ถึงปั๊มแล้วนะครับ ขึ้นอยู่ว่าแท็กซี่เยอะไหมก็ต้องต่อคิวนะเพราะว่ามันไม่ได้เติมแก๊สเอ้ยไม่ได้เติมน้ำมันนะครับที่จะเข้าไปเติมเลย ตรงนี้เราดูก่อนว่ารถ รถเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี มีต่อแถวประมาณ โอ้ล้นเข้ามาข้างนอกเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับไฟกระพริบ ต่อจากคันนี้นะ ตรงที่รถเข้าออกเราก็จะไม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้าออก บอกว่า กรุณาอย่าจอดรถขวางเข้าออกมีป้ายแขวนเห็นไหมครับนี่ กรุณาอย่าอย่าจอด ขวางรถเข้าออก นี่คือซอยโพแก้วนะครับ เอ็น จี วี เห็นไหมครับข้างหน้า เขียนว่า แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี ส่วนด้านนอกก็จะเป็น ซุ้มขายอาหารนะครับ ซุ้มขายอาหารร้านค้านะครับ เอฟ ซี ตรงนู้น อืมมอง นะครับ ท้องฟ้าดูก็มีเมฆปกคลุมนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขยับแล้วนะครับ มันขยับได้ ขยับไปนะครับโอ้ตรงนี้มี สยามแบตเตอรี่มี กรุงไทยแคปิตอลนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือราชา สมเกียรติขนมจีนน้ำยาปักใต้ หมูทอดโอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยังเปิดขายแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็รอแค่ รอคิวนะครับ ผมว่าน่าจะเกินแปดนาทีนะครับคลิปนี้เป็น อี พี สองของเช้าวันเสาร์นะครับถนนซอยโพแก้ว ที่จะ วิ่งตรงไปก็เลี้ยว ซ้ายตรง วัดบึงทองหลาง ออกไปทางปากซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับซึ่งเป็นซอยใหญ่แล้วก็ ชุมชนหนาแน่นนะครับ มีทั้งบ้านจัดสรรมีทั้งคอนโดมีทั้งหมู่บ้านนะเยอะแยะเลย นี่คือซอยใหญ่ซอยหนึ่งในเขต คลองจันทร์ บางกะปินะครับ แขวงคลองจันทร์เขตบางกะปินะครับ เอฟ ซี เนี่ยก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเห็นไหมครับวิ่ง ตรงปั๊มนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแท็กซี่นะรถยนต์ส่วนบุคคลก็มีบ้างนะแต่ไม่เยอะเห็นไหมครับ มารอเติมแก๊สนะครับบางบางท่านก็ใช้ แอล พี จี บางท่านก็ใช้ เอ็น จี วี นะครับ ก็เนี่ยเลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนแล้วเลื่อนแล้วข้างหลังก็มาต่อคิวประมาณ สามสี่ คิวแล้วแท็กซี่นะครับ นี่เห็นไหมครับก๋วยเตี๋ยวเรือคนก็แน่นร้านนี่ฝั่งนี้ก็ขายอะไรเอ่ยครัวทนาย อยากรู้จักใครเปิดครัวทนาย น่าจะลองไปลองชิมนะ แสดงว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านต้องเป็นทนายนะครับ ทนายหญิงทนายชายไม่รู้เราต้องไปนั่งแล้วก็สนทนาถึงจะรู้นะครับ ถ้ามีรูปก็อาจจะรู้จัก หมอนทอง สดๆจากสวน โอ้ มีป้ายด้วยนะ น่าจะมาช่วงเย็น แต่ครัวทนายน่าสน เอฟ ซี น่าไปนั่งทานนะสนับสนุนเพื่อนวิชาชีพนะครับ อย่างน้อยเราเข้ามานั่งแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะครับ สั่งอาหารกลับบ้านก็ได้ นี่ครัวทนายเห็นไหมครับ มีเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วข้าวซอย โอ้เนื้อตุ๋นทำไงดี เปิดหรือยังเอ่ย เดี๋ยวนะ ดูดูก่อน ถ้าสั่งได้ก็จะสั่ง เนื้อตุ๋น แต่มันยังมันเงียบๆ เหมือนไม่มีใครอยู่หน้าร้านนะครับ เอฟ ซี แต่ป้ายเขียนว่าเปิด เดี๋ยวแอดจะลองเดินมานะ เดินย้อนมา ถ้าเกิดว่าเติมแก๊สเสร็จ แล้วจะลองมาซื้อนะครับ โอ้ แต่กับข้าวที่บ้านเยอะ คงไม่คงไม่ซื้อ เดี๋ยวไปชนกับข้าวที่บ้านนะครับ กับข้าวเมื่อวานเอามาจากบ้านป้าเยอะมาก เต็มตู้เย็นจนไม่มีที่เก็บ ถ้าถ้าซื้อไปอีกก็ไม่มีที่เก็บแล้วนะครับ ตู้เย็น เนี่ยให้ดูภาพบรรยากาศด้านหน้า ปั๊ม แอล พี จี เอ็น จี วี นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ลิตรละ สิบแปดจุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับ สิบแปดจุดหนึ่งห้า บาทนะครับ เอฟ ซี สิบแปด บาท สิบห้า สตางค์นะครับ เอ็น จี วี นะครับ เนี่ยโอเคนะครับ เอฟ ซี ครบ แปด นาทีแล้วนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขในวันหยุดวันเสาร์นะครับ ใครที่พักผ่อนอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ อย่าได้มีอุปสรรคหรือปัญหาขัดขวางใดๆนะที่สำคัญแอดเคยย้ำอยู่เสมอว่าให้ เอฟ ซี ดูแลร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะครับ ทรัพย์สินใดๆที่เราหามาได้ ถ้าเกิดว่ามีโรคแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความสุขโอเคนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ